สวัสดีครับ Greanballthai อัปเดตวันนี้จะมาเล่ากันถึงเรื่องของ ทีมชาติฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นคู่แข่งของเราในศึกคิงคัพในช่วงเย็นวันนี้ครับกับฉายาของเขา The Azkal ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือสุนัขจรจัดก็แบบว่างงๆครับว่าทำไมถึงเป็นฉายานี้ คือต้องเล่าแบบนี้ครับว่าด้วยความที่ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยกีฬาฟุตบอลไม่ได้เป็นกีฬาที่แบบ popular อะไรขนาดนั้นนะครับก็ มีเขาเรียกว่าแฟนๆก็ไม่ได้สนใจอะไรมากจนเมื่อช่วงปี 2009 ครับ ช่วงที่ตาแดนปาลามี่นะครับเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมชาตินะครับก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับด้วยการดึงพวกนักเตะต่างชาตินักเตะลูกครึ่งอะไรก็น่าจะคล้ายๆกับอินโดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับที่มีการดึงมาแล้วก็กระแสความนิยมมันก็เลยเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมนะครับที่ใช้ฉายาว่าไตรสตาร์ซึ่งก็คือดาว3ดวงที่อยู่บน ธงชาติของฟิลิปปินส์นะครับก็แฟนๆก็เห็นแล้วแบบเอ้ยชอบใจอะไรเงี้ยครับก็เลยเหมือนกันมีการตั้งฉายาให้ต่างๆมากมายแล้วก็ซึ่งหนึ่งในนั้นครับก็คือฉายาเป็นภาษาสเปนครับที่ชื่อว่ากาเยอาซูซึ่งแปลว่านักรบชุดน้ำเงินนะครับหลังจากนั้นก็มีการบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนกันไปเรื่อยจากกาเยอาซูเป็นอาซูกาเยนะครับแล้วก็ มีคนหัวใสครับก็เลยมาย่อสั้นๆครับจากอาซูกาเย่เหลือเป็น AZ กาวซึ่งไอ้คำว่า AZ กาวหรือว่าอัสกาวเนี่ยครับเขาตั้งใจให้ไปล้อกับภาษาตากาล็อกครับที่แปลว่าสุนัขจรจัดนะครับแล้วก็แบบว่าแฟนๆมาเห็นแล้วก็แบบเฮ้ยมันก็แจ๋วดีนี่หว่าอัสกาวอะไรเงี้ยดูแบบสุนัขจรจัดดูแบบเรานักสู้ดีอะไรอย่างงี้มั้งครับก็เลยใช้ฉายานี้เรื่อยมาแล้วก็อีตาแดนปาลามี่เขาก็เลยแบบว่าชื่นชอบด้วยแล้วก็แบบว่าเหมือนกึ่งๆรองรับอย่างไม่เป็นทางการอะไรเงี้ยครับก็มีการใช้มาจนอย่างแพร่หลายแล้วก็แฟนๆก็เอารูปแบบสุนัข จรจัดเรือในตามสไตล์ของเขาครับไปตัดต่อเป็นโลโก้อะไรเงี้ยก็ดูสวยงามดีเช่นกันนะครับ จนเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับตาแดนปาลามี่เขาลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแล้วก็ได้ชื่อว่าเฟรดดี้กอนซาเลสเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมแทนซึ่งตาคนนี้เนี่ยอาจจะแบบว่ารู้สึกว่ามันดูแบบไม่ค่อยโอเคอะไรเท่าไหร่เงี้ยครับก็เลยแบบสั่งห้ามสื่อมวลชนนะครับหรือว่าใครก็ตามเนี่ยครับใช้เรียกทีมชาติว่าอัสกาวเนี่ยไม่ให้เรียกแล้วอะไรประมาณนี้ครับซึ่งมันก็แบบเซ็งๆหน่อยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าแฟนๆฟิลิปปินส์เขาก็ยังเชื่อมั่นแล้วก็ยัง คงชื่นชอบแล้วก็ศรัทธาในความเป็นฉายาของเขาที่เขาเชียร์กันมาตั้งแต่แรกก็คือ The Azkal หรือสุนัขจรจัดนั่นเองครับส่วนใครที่สนใจอยากจะดูเกมนี้ครับก็สามารถเปิดสดๆดูได้เลยครับทางช่องไทยรัฐทีวีครับก็เริ่มเข้ารายการกันตั้งแต่ประมาณทุ่มครึ่งเลยครับก็มีการวิเคราะห์เกมการแข่งขันแล้วก็แข่งกันจริงๆตอนประมาณ 2 ทุ่มยังไงก็ดูรับชมนะครับเกมแรกแบบสดๆและถูกลิขสิทธิ์อันนี้รวมถึงนัดชิงด้วยนะครับในวันที่14ได้ทางช่องไทยรัฐทีวีเลยครับ